ที่อาคารโดมอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาลหัวดงปอฟักอังกูล อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ จ่าสิบเอกธวัชชัย กาวีระ รองนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลหัวดง เป็นประธานเปิดงานวันเด็กประจำปี พ.ศ. 2567 โดยมีนางรัชดาภรณ์ พรหมจุ้ย ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหัวดงปอฟักอังกูล กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม จ่าสิบเอกธวัชชัย กาวีระ รองนายกเทศมนตรี เทศบาลหัวดงกล่าวว่า เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี พ.ศ. 2567 ตรงกับวันเสาร์ที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2567 นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่ได้มอบของขวัญวันเด็กว่า มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย ซึ่งเป็นคำขวัญวันเด็กที่ได้มอบให้ในปีนี้ ซึ่งเด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคต จึงต้องได้รับการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพในทุกมิติตามช่วงวัยอย่างเหมาะสม ตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งในด้านทักษะความรู้ ความสามารถ การเรียนรู้ องค์ความรู้ที่สำคัญต่างๆ รวมทั้งเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีทางกาย จิตใจ และสติปัญญา เพื่อให้เด็กและเยาวชนทุกคนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และมีคุณธรรม มีหลักความคิดที่ถูกต้อง รวมทั้งมีทักษะที่จำเป็นต่อการตอบสนองต่อการดำรงชีวิตบนโลก และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีคุณค่าและมีความสุข ซึ่งเทศบาลหัวดงได้จัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน รวมถึงการมอบรถจักรยานปั่น แจกของขวัญ ทำกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย ทั้งนี้ทางโรงเรียนเทศบาลหัวดงปอฟักอังกูล ได้จัดเลี้ยงอาหารแก่เด็กนักเรียน เล่นเกมแจกของเพื่อให้เด็กนักเรียนได้สนุกสนานร่วมกัน โดยในงานวันเด็กนี้ได้มีนางพวงพันธ์ ขันปิงพุทธ ปลัดเทศบาลตำบลหัวดง เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหัวดง คณะผู้บริหารเทศบาล พร้อมด้วยคณะครู ได้เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ พร้อมมอบเงินสนับสนุนการจัดงานวันเด็กประจำปีนี้แก่ทางโรงเรียนเทศบาลหัวดงปอฟักอังกูลในครั้งนี้ด้วย